สวัสดียามดึกพี่น้องป้องปายสุคู่สุคนนะครับผมเดินทางประมาณ4 ชั่วโมงจากจังหวัดยโสธรมาถึง อุดรธานี
ตัว4 ชั่วโมง
4 ชั่วโมง
ไม่ว่าตัว
ประมาณ 4-5 ชั่วโมงนี่แหละเพราะว่าเราจอดทานไง ถ้าเราไม่จอดทานเราก็จะถึงไวอยู่ นาริตาก็อยู่ข้างหลังกับนาเอเร เอเลโอเอเลเอเล เออ
สวัสดีค่ะอีกรอบสวัสดีค่ะ
นาริตาอยู่กับพี่เลี้ยงของเขาจ้า พี่เลี้ยงจากขอนแก่นเมืองน้ำดำจ้า
ขอโทษนะคะ
สวัสดีลูกเจ้าของมันจูบอยู่
ตอนนี้ก็ล่าสีเลี้ยวเขาซอยบานแล้วพี่น้อง
เย้ถึงบ้าน
ถาปานี่คุณย่ามาถ่ายนี่แล้ว ย่านาริตามาถึงแล้วว่าสั้นเด้อนะ
ถึงแล้วถึงแล้วเย้
เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันพี่น้องว่า ให้ตาจะจำบ้านแต่ของไหนบ่ <laughs> เลี้ยวซ้ายเลยตานี่แหละมีหมาอยู่นี่แหละ
เป็นวัวกระทิง วัวกระทิงกันแน่
จ้า
จะพูด
โอ้โย คุณบุญรอด บ้านแล้ว
จ้องจ้าเอง
เลื่อนรับ
อุ้ยเมฆกระไดมาเหลียวบน
เนี่ย อัมแม่
เจ๊แม่ไหม
อัมแม่อัมแม่
กระยานปูได้นะตาลพี่น้อง
เอ๊ะโอ้ย
คือจะเปิดไฟซองสตาร์ข้างแต่
โอ้ย
สวัสดีจ้า คุณพ่อนาริตเอ้ยคุณพ่อปะนะคุณปู่นาริตาเอาพัดอะไรไปขึ้นมันบ่เนี่ย
ก็มันเพิ่งมาไงไปซื้อของแล้วมันแบตมันต้องชาร์จไง
อ๋อเห็นเขาบอกว่าเขาจะมาเองเขาบอก
ก็ยังไงอะไรตกอ่ะ
เอ้ายังล่ะคนหน้ากาก โอ้ยอย่างนั้นไม่เคยเจอกันนะเนี่ยเหมือนกับเจ้าของบ้านรับแขกเลยอ่ะ น้องโกกีเบอรี่ ยานปะน่ะ ยานนั่นน่ะ
มาเรียนเหรียญมาลูกไปไปเรียนเหรียญไป สวัสดีจ้าตกใจเลย
น้องโกกิเบอรี่เซียโหลสวัสดีจ้าโอ้ยอดีตนักร้องสาววงแพรว
ชุดสวยจังเลย
อันนี้ย้ายวงบ่อยแล้วเนี่ยคนเนี้ย
เอา
น้องน้ำตาลเอ้ยน้องน้ำอะไรนะ ใบเตยหลงซื้อ
น้องน้ำใบเตย
หลงซื้อลูกหลานเบิดแล้ว
ไปนานทางนี้ค่ะ
น้องใบนาด
ไปนะ
อุ้ยบ้านกว้างจัง
อันนี้อย่าละอย่าละ
เต่งเล่งเต่งเล่งเต่งเล่งเต่งเต่งเล่งเต่งอ่ะเล่นอ่ะเล่นพี่น้ำอ้อยมาเล่นกับหนูหน่อยเร็ว
คุณย่าในตามมาถึงเมื่อไหร่คะวันนี้
5 โมงเย็นค่ะ
ๆอ่ะเล่นกับ
อุ้ยบ้านหอมจังเลย
พากันเมีย
ก่อนอันนี้หอมไหมคะ
โอ้ยสุดลิฟฉันไร
อุ้ย
เก็บมอง
ใครจัดห้องให้ใหม่เนี่ยเซอร์ไพรส์จัง
ลากกันละลากกันไป โกกี้ลากกันไปลากกันมาอยู่เลย
ดูซินี่
โอ้สวยจังเลย
เขาบอกระวังระวังอ่ะนาริตาลากแก้วลากกระจกลงมานะไอ้อุ้มหน่อยอุ้มหน่อยอุ้มหน่อยเอาอุ้มหน่อยเร็วๆ
เหรอโอ้ยตายแล้ว ของนอนคุณพ่อคุณแม่
อุ้มหน่อย เอามือสิไปขอนแก่นบ่จ้า
ใช่
ไปงานอะไร
ไปขึ้นเครื่องที่ขอนแก่น
ไฟอยู่นู่น
เอา
ดูนี่มันมีไฟบิน
ที่นี่มีไฟบินเอาไพ่เบิ้งในหมองเรือเราล่อนหรือไม่ไหน เลี้ยวไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ไปดูป่ะลูกป่ะไปดูป่ะ
ตอนแรกอะว่ามันสิเลี้ยวมันประทันแล้วมันบ่ก็เลยเอาก็ขอได้แค่นอนก่อนก็ยังดีจังสินะ
แม่ ตอนที่บิ๊กบอกนะแม่น่ะคิดไปแล้วว่าคนมันหล่นแม่น่ะขนไปก่อนหน้านี้แล้ว
โอ้
กับน้ำอ้อยน่ะ
รถเบนซ์เป็นไงบ้างฮะจอดหน้าบ้าน
อ๋อเขามาทวงแล้วนะเขามาทวงแล้วนะ
สีแดงๆเขามาทวงแล้ว พรุ่งนี้ป้าปูบอกว่าไม่ต้องมารับเพราะว่าเขาจะมาเองกับแม่เขานี่เขาจะขี่มาเอง
เออ
ก็สิกลับได้ต้องใช้เวลาศาสตร์ก่อนดิ
สวัสดีพ่อเรียก อุ้ยก่อนหน่อยเธอคนสวย
อันนี้จริงหรือปลอม
เล่นละครเก่งจังเลย
ปาไปชม
สวัสดีครับ
เอา
อัน
ต้อมน้อยร้อยล้านสร้างน้อยกับมาเอาคือมาโพทั้งพี่แม่ต้อยกับมา
ครับผม มาเที่ยวอุดรมาเที่ยวอุดรครับผม
พอลุงทิศกับมา ปาไปดูอะไรศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ่นี่
รู้จักคุณปู่ยัง
อยู่เปื้อนเหมือนเดิม
ฮะ
กลัวเหมือนเดิม
เอาไว้รับเฮ็ดไว้รับแขกรับไทยซื้อนี่ล่ะ
ดูเนี่ยออฟฟิศไอ้ใหม่เนี่ยออฟฟิศไอ้10
นอนนี่เขาจะแรง
โอ๊ยใช่ล่ะตีพร้อม
ล้าน ออฟฟิศ10 ล้าน
ว้าว
เป็นสีจังเลยค่ะ
ปลั๊กไฟปลั๊กไฟ ผิวสีไหมเนาะ
คิวสีมาลูกไป ออกไปดีกว่าไม่เอาไปเลย
อันนี้ผู้ใดชนะอยู่เนี่ย <laughs> ลูกจะไอ มันเหม็นสีนะไม่เปิดประตูไว้ก่อน เป็นผิวสี บ่ผิวสีบ่จ้านี่นี่คือผิวเขาเนี่ยแท้
หลังไงค่ะคน
ก็ของนอนไม่กันนะ
กินไหมบ่มันจะถือกินไหม
ฝันเล่ไปบ้านฝันเล่หมดแล้ว
นี่ล่ะเจ้า
เปิดหน้าต่างออกนะเปิดหน้าต่างออก
ฝันเล่มืออื่น
เปิดเอาสักก่อนเอาบอลมทางเอาสักก่อนมันขิว
ไหนดูด้วย
ว่าคิวได้หรอไปบ้าน
อุ้ยหลังไงเด้
ธรรมดากินหอมอยู่กินไหม
เอาก็กินไหมเนาะกินเจ๊ก
เออแม่น ตะเปาะดีเลยเนาะตะหักเราตะหัก
<laughs> ต่อปอ 80,000ได้นี่เขาเฮ็ดเบิร์นี่
ว่าตะหักตะหักเออพอเห็นพอเห็นอยู่
เขาเฮ็ดด้วยเนาะ ฮะ
พอดี
ลงมาสนามบ่ บ่แมนดิย่ามมาหลายๆแม่เข้าใจบ่ย่ามมาหลายๆอะแม่
มันเดี๋ยวเข้าไปในคนน่ะ
กว้างกว่าพี่น้อง น่ารักอยู่นะ
ว่าไปเห็นกำแพงไหมจนหลงบาทนี่ลืม
หนู80,000ได้นี่หนู
ก็เห็นได้หรอไฟบ้านงามอยู่ดิ เขาเสียเนาะสำหรับข้าว
80,000บุตรยางนี่บริจาคอย่างเพิ่มดิไปพร้อมอยู่เลย
ดีตัวเหรอ
เออดีด้วยเนาะ
เอาบ่ฮอดแสนเนาะคือห้องเธอดอก ไอ้น้ำตกบ้านแล้วเหลืออัน ต่อสายไฟระบบอย่างเพิ่น
โอ้ยแค่ไปแสนหาบริเครื่องนี้ซ้ำ
เอาขี่ดีๆไปขี่บางที่หลังมึงเงินสอบไปพาขี่บางที่ขี่ดีๆ
เออมืออื่นไปล่องเนี่ย
รถไฟนี่
โอ้ยชินเศร้าเนี่ยเขาท่วงให้ฟ้าไปแต่เศร้า
รถประปูรถประปู พาชวนของน้ำเนี่ยไป
มาปูมาแล้วบ่นี่
มืออื่นมืออื่น
ห้องน้ำนะฉันดึงน่ะเล็บฉันเกือบหลุด
ให้ตามมาชมห้องน้ำ
ยานบ่ได้ตายยาน
อันนั้นเขาบ้านตีลูกบีดเพราะอันเขาจะพันเก็บง่ายอะเพราะเขาฝ่าไง
กองเลยอยู่
เออ
ต้องปิดไปได้งูสิเขา ยังไง
โอ้
ก็สะอาดอยู่แต่เสียอย่างเดียว
กระสมราคาน่ะนะเพราะว่ารู้ป่าว่าราคาอะไรนี่ฮู้บ่นี่
อะไร
45,000
แต่จริงๆนะเซ็ตกระเบื้องแม่มัน
ไม่ 45,000แล้วนี่
โก้อยู่รวมแล้วหมดค่าแรงใช่ไหมอุปกรณ์ด้วย
ทำไม่ ใช่คือพร้อมเขาอยู่เลย
อ๋อ
ก็เป็นแต่พ่อเอาพี่น้องเพราะว่าอย่างตี
เอาไว้ใส่แบบ
คอยมีสร้างประจำไงปิดเปิดทาง
ทางไหนทางนี้โอ้ยก็เถียงเดี๋ยวฉันมางัดหลายรอบแล้ว
อ๋อตี โอ้ยเจ้าของบ้านบ่นี่ตายแล้ว
ก็มีที่อาบน้ำอยู่
อุ้ยดีดีนะ
แต่ว่าต้อง มันก็ช่วยกันทำความสะอาด
แมน ย่ามปวดขี่แมวไข่แล้วมาขี่แล้วขี่หลายไงพี่น้องวันนี้ไม่ยากกันขี่อยู่ห้องเดียวอยู่นี่ทรมานดาก
โอ้ยเจ้าของน่ะขี่หลายอย่าไปโทษเลยอ้อนี่ก็ใส่ไม่บอก
ใช่น้ำถึงแรงสิมาจอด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 
เออ โอ้ยแรงแห้งๆแล้วบีกนะ แม่ก็ยืนอันน้ำอ้อยบ้าน
เมื่อนี้นะพระแรงบ่น่ะ
แม่แรงแล้วดิสันเดี๋ยวไปลองกันดีบ่แรงเนี่ย3 ชั่วโมงยังบ่แล้วอยู่ เอาคือขยันแท้ ขยันแท้
อุ้ยผู้ใหญ่บอกนะผู้เอาเกาไปน่ะนะ คุยนะแฟนเก่าไป เอาไข่มาอันเบอร์มาคือศูนย์พัฒนาเด็กหน่อยแต่พี่น้อง ไปตามเจ้าคือนอนเทิงเลยเจ้าเด้อ
นะครับ
ของเก่าจากพวกเจ้ารวด
ครับผม
เออพี่น้อง บรรยากาศมือเศร้าก็จะว่าได้เศร้าเราก็จะได้หนี้ได้เศร้า เอาน้ำอ้อย โต๊ะอย่างมันหลายเถียงไม่เห็นอย่างนี้
หนูเดี๋ยวยกเองหนูหนักหนักกับพี่ยกเอง มันหนักเลยนะ
พี่พะนะกับพ่อกับว่าพ่อเนี่ย
โอ้มันหนักเนี่ย
หนูพ่อกับว่าพ่อเนี่ยแม่นั่ง40หนึ่ง
ฮะ
แม่นั่ง40ต้นๆหนึ่งเอ้ยบ่ฮอด40ซ้ำแม่เท่าน่ะ ทำเจ้าล่ะแม่นั่งน่ะเออทำกัน
33 โอ้ยได้แล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้ว
นี่เห็นอยู่หัวนะ
แฟนบ่นี่เอาอุ้มลูกอุ้มอุ้มกันนั่นน่ะ อุ้มกันน่ะเอาเราอุ้มสิน้องให้อุ้มอยู่ พี่น้องกลัวบ่ เอาเราอุ้มเลยอุ้มดิ
จับมือ
ไอพี่ว่าอุ้มหน่อย
เอามากวน
เห็นพอข้าวเดียว
ให้ยางไปจับมือยอม อุ้มเมื่อไหร่ เอ๊
ป้า อายิ้มหน่อยหนึ่งสองช้ำ เอาบีบีบี เอาลงเอาลงลูกเอาลงบีแล้ว
เดี๋ยวกันลืมเดี๋ยวกันลืม แล่นนี่นี่เดี๋ยว
เฮ้ยอะไรสดป่ะนี่ได้ไหม
อันนี้ก็เลื่อนของใหม่กันเต็มเลย
ของไหว้เต็มบ้านเลยอ่ะ
อย่าตำกระนม
พี่มาแล้วเป็นเจ๊กแล้วมาไหว้วันนี้ด้วย
พูดแปดมือนั้นมั้งเก็บลายค่ะตายแล้วมือเท่าสร้างรถ แต่ก็บอกว่าเยอะกว่าปีที่แล้ว
เป็นไงบ้างน้องกุกกี้เตรียมงานรอผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
หัวหมุนมากเลยค่ะวันนี้ตากแดดทั้งวันแต่ว่าก็ไม่ดำนะคะ
ออร่าเหมือนเดิมเนาะเพราะดื่มอะไรคะ
คอลลาเจนนาริตะ
เออ
หุ่นนี่
ปาดเอวเอวอยู่แล้ว
ยังมาสอบกิน
อันนี้ดื่มอะไรนี่
ยังมาสอบกินโกกอันนี้มาสอบกินกาแฟยังไม่ได้กินโกก
สู้มือ ซีเบิร์กินซื้อมือไงหนูเป็นล่างอยู่เฮี้ยน
ล่างแล้ว
ว่าแม่เบิร์ดละตี ตู้เย็นมีอย่างเนี้ย แม่นี่มีแต่ของไหว
ของไหว้เต็มครัวค่ะตรงนี้
เดินไม่ได้แล้ว
กินไปได้ด้วยค่ะของไหว ซาลาเปา อุ้ยแบบมีอาหารแบบผลไม้
สวัสดีค่ะพ่อไปแล้วพ่อ
มาพี่ลูกออกมาพี่ออกมาพี่แล้ว
นาริตา
จะไปเตรียมของไหว้
เตรียมของไหว้พรุ่งนี้เหรอคะ
น้องโกกีสวัสดี FC
นาริตาจะมาเตรียมของไหว้คุณย่า
ถ้าอยากได้รถบ่ให้จะเผาไปให้อยากได้รถบ่จะเผาไปให้
นาริตาจะมาเตรียมของไหว้คุณย่าเหรอคะ
อยากได้รถบ่
พี่อัน
จึงจึง
โอ้ยน้อยพยาบาล
จะเผาไปให้จ้า
อย่ามากินเด้อ
กินอยู่นี่มันบ่ลูกจะจิบประชา
ฉันเอายาเบียร์ใส่น้ำกินเดี๋ยวเธอ
โกกีเอา
มีโต๊ะกินข้าวบ่
ตามมาค่ะนาริตามาค่ะมาเตรียมของเนาะ
มานี่ลูกมานี่มา
ก็ให้หยัง
ไม่ไป
ตามตามตาม
โอ้ตามตาม
ทำอะไรลูก มานั่งก้มมาอยู่นี่
คุณหนูคุณหนูจะเอาอะไรคะคุณหนูจะเอาอะไรคะ
กำลังกุดบ้านกันพี่น้อง
สวัสดีค่ะกล้องหรือยัง
น้ำตาลน้ำตาลระวังน้อง กำลังขนของกันมาหนึ่งตึงนางพี่น้องเอ้ย นี่ล่ะ อันนี้กำลังเฮ็ดใหม่บ้านแล้วเพราะว่า รีบเขาใส่งานรีบอยู่ แต่ว่าเป็นทรงแบบ นอร์ดิก <laughs> แต่ว่าตอนที่ทรงภาพไว้กับสีประมาณนี้แหละแต่ว่ามันอาจจะออกมาแบบ เขากับเมืองไทยนิดหน่อย น้ำโตเกบอ บ้านปลูกหญ้าซื้อเด้อ วันนี้คุณแม่นอนกับแม่ต้อยนะ
จ้า
ครับวันนี้
จ้า
นอนกับแม่ต้อยนะวันนี้
ทำไมฉันไลฟ์อยู่ชอบเอากล้องมาจ้อ
ไม่ชอบอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ผมทรงใหม่แล้วเนี่ยแล้วผมเป็นบริจาคว่าไหนอ่ะ มันคือแม่ป้าเนี่ยผมทรงใหม่นั่นน่ะ
ก็เป็นบ้ามาแตะโดนแล้ว
บอแมนคือแม่ป้าแท้ สิว่าเจ้าของเป็นสาวเนี่ยเนาะตัดผมสั้นเนาะ
เอาตัดผมสั้นก็ไม่ได้ไปผมยาวก็ไม่ได้
โอ้ สิมั่นใจว่าเจ้าของเป็นสาวว่าแต่เนาะ
แล้วเสียขอเฮ็ดอีหยังเนี่ยจะถือใจคุณนี่ฮะ
โอ้ ย ตายแล้ว
แต่ตัดสั้นก็ไม่ได้
อันนี้ คุณพ่ออย่าได้มันตัวควายนี่อะไรพี่น้องแต่ว่า มันบ่ทันอันนั้นมันบ่ทันแล้ว ต้องปลูกหญ้าปลูกหยังอีก
โอ้พี่หอดเลย
โอ้โนสิกามาตัวนี้สลังไฮโยอะไรกันตุกเสมา บ่ทันแล้วอยู่ โนสิคือว่านี่คืออะไรบ่ คือโรงเรียนบ่ คือโรงเรียนเด็กน้อยบ่ <laughs> มองเรียนเด็กน้อยแหม
โอ้
น้ำตามากับเอาพี่หน่อยเร็ว เอาลงไปหมดแล้วบ่นี่โอ้ไปแล้ว
จะไม่คิดหอยเนี่ยพ่อหากันซื้อ
น้ำตาจะกลับบ้านแล้วใช่ไหม
จะเอาของไปเก็บเยอะมาก ซื้อของมา
เดี๋ยวเอารถนี้ไปส่งนี่เพราะเขาชาร์จอยู่ไม่เป็นไร
เอามาอย่างนี้มันตัด
พี่จะขับไปส่งหนูเหรอ
ก็ของมัน
พี่จะขับไปส่งหนูเหรอ
โอ้ยยาผมเพิ่งอยู่ไกลน้ำตาล
พี่บอกว่าจะเอารถไปส่งหนูค่ะ
เขาชาร์จแบตอยู่
พี่น้องก็รู้
ตามันเต็มได้พอมือสอบมาใส่งาน
ไม่คืนนี้ต้องไปส่งเขาเลย
เออแม่
ไปหาเบอร์
ไม่งั้นเพื่อนจะมีปัญหา เพื่อนจะขี่รถมาเอง
ก็บอกไม่อยู่ที่ล่ะแต่ก็กลัวอยู่ไหน
<laughs>
ไม่อยู่ตรงโซฟา
เด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อตึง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 เด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อตึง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 
แม่ยุ้ยนั่งทำนั่งพับโทรศัพท์ไปเตยหรือเปล่า
จะแม่นคักเนาะมาเจอพี่น้องอย่าคล้องกันนะ
ตึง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 
มาเจอเลียดจะคล้องกันนะจะแม่นคักเนาะ
สวัสดีเหรอบอก
อ่ะ
สวัสดีไป
ตึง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 เด้อนางเด้อเด้อนางเด้อ
แม่ยุ้ย
อัน
เด้อเด้อนางเด้อเด้ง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 ใจมันค่อยเกิดมาเดาจังมันค่อยเกิดมาเดา
พวนนะ
จังมันค่อยเกิดมาเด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 านี่
พวนนะเห็นอะไรเขานะ เด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อตึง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 
รอบสามเก้าแจกโลสีดีค่ะแม่จ้าแจกโลสีค่ะ
เธอไม่ชอบทำไรก็ไม่ใช่จะ นี่ด้วยกินเขาไป
ยังค่ะ
เอาคือว่าอิ่มแล้ว
มันเป็นเคยเกิด
ฮะ
คือว่าอิ่มแล้ว
ให้ว่ายิ้มเหรอ
เอาเห็นไปอยู่ดีเนาะ
ไปอยุดีก็ไม่ได้ลงน้ำเขาลอยนอนถอยถ่ายอยู่ร่มโลด
ทรงโชคกับปรึกษาสมองฉันบ้าง
ค่ะฉันส่งตั้งแต่อยู่โรงพยาบาล
อย่ามาปองไล่ฉันจะจำมาได้
ฉันหาให้แต่อยู่โรงพยาบาล 3 อาทิตย์มาห้อง
ไปเบิ้งห้องอื่นดีกว่า เพิ่นปองไล่เฮา อันนี้ห้องนี้ลุย
จ้า ไปนั่งอยู่ของอื่น
หนูเอาอันที่พี่ซื้อมาหนูก็เปลี่ยน
ไม่เป็นไรลูก
ว้ายมันเริ่มดีใจ
เอาลืมบอกช่างมาติดแอร์ห้องโกกี
เอาแล้วตุ๊กตาบอก
บอกเขามาติดสีโกกีแอร์น่ะ ฉันก็ลืมบอกสั่ง
จังเป็นเพิ่นเกิดมาเด้อจังเป็นเพิ่นเกิดมาดูจังเป็นเพิ่นเกิดมาดู
ก็มีความสุขดี เมื่อกลับมาบ้านทุกครั้ง นะครับ ถิ่นฐานเมืองอุดรธานีพี่น้อง
ไปส่ง ไปส่งเอากลับ
ป้าเปรตซื้อพวกนี้มานี่
พวกนี้สีชมพู
เลือดอยู่ โอ้น้ำตาล คุณพ่อเตรียมของเยอะไหมครบหรือยัง บอกซีหน่อย
อ่าไอ
ตอนนี้เหลืออะไรบ้างของไหว้ที่จะไหว้พรุ่งนี้ ปีนี้จะเต็มเหมือนเดิมไหม
น่าจะ ก็ เหลือแต่แนวกิน
อืม
เหลือแต่อาหารพวกเรานี่แหละแล้วก็ที่ว่าเอาไว้ด้วยพวกนี้ไปถามดูมันแล้วมันไม่มีไม่ทันแต่ของพวกเป็ดไก่
อืม
ทุกอย่างครบหมดมันเหลือแต่กับข้าวคนนี้
กับข้าวของ
ของทุก ของไหว้แล้วของเราด้วยอันเดียวกันนั่นแหละ
อ๋อ
แต่ที่มันจะเป็นแบบ ทำเล็กก็ได้ทำใหญ่ก็ได้มันก็เหมือนกับเราเดี๋ยวเราไปตลาดเราก็ไปแบบ ปั๊บมาก็มาใส่ถ้วยปั๊บ
อืม
ก็แค่เหลือแค่นั้นแหละ
ประทัดจักนัดประทัดของเฮาปีนี้
ประทัดไม่เยอะหรอกก็ประมาณ10 กล่อง
10 กล่องกล่องละ
กล่องหนึ่งมันมีประมาณ 1,000 นัด
อืม
นับดูหน่อยคูณเอา กล่องละ1,000 นัดอ่ะ
อืม
จุดตั้งแต่เช้าก็น่าจะประมาณ เกือบค่ำ
<laughs> ตำรวจไอ้จับพอดีพี่น้อง เอาล่ะพี่น้องเอาไว้เจอกันคลิปหน้าเด้อคลิปนี้เอาไว้สนิทซะก่อน ให้เพื่อนไปพักผ่อนซะก่อนพอลุงอ่ะ
ครับผม
นอนหลับฝันดีเด้อ
ครับฝันเรียกครับไปลองมาแรง
นอนฝันเลขแล้วก็ลงคลิปให้แฟนคลับเบิ่งกันเด้อบ้าน มันนอนอยู่นี่ได้เลขบ่
ครับผม
ค่ะ
ก็เปิดออกสักกันดีมันก็คิวๆ
เดี๋ยวสิฟันเอาสามตัวอยู่ดอกค่ะ
มาไกลไปดีเพื่อนที่ว่าเห็นเธอเรียกได้บ่เนาะจากที่สถานเนาะ
ป้าสนักกับมาของแท้ดีป่ะ
มาจากอุดรพี่น้องวันนี้
<laughs>
มาจากอุดร เป็นอากาศที่เย็นของที่บ้านจะว่าอยู่นี่เป็นเย็นๆเนี่ยเย็นก็จะสูอยู่เนี่ย
โอเคพี่น้องบ๊ายบาย จุ๊บๆเจอกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า